สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คิดเขียนคุยซึ่งเขียนโดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลนะครับคอลัมน์นี้อยู่ในแนวหน้าออนไลน์ ให้ชื่อว่าสดุดีสวซึ่งหมายถึงสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยนะครับ สดุดีสวเปิดซักฟอกรัฐบาล เนื้อหาใจความคุณรุ่งเรืองเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ผมเห็น มีสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวเนี่ยเขากำลังรวบรวมรายชื่อเพื่อ ยื่นขอเปิดอภิปรายรัฐบาลทั่วไปแบบไม่ลงมติซึ่งก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 153 นะครับ ตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ รวบรวมได้ 84 คนแล้วนะครับสามารถยื่นเปิดอภิปรายได้แล้ว ผมก็เลยนึกถึงพระราชดำรัส และพระบรมราโชวาทในหลวงรัชกาลที่ 9 ในวาระต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการทำหน้าที่ของบุคคลนะครับไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็ตามเมื่อแต่ละคนได้ทำหน้าที่ของตนด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยล้วนแต่เป็นประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองทั้งสิ้นแหละครับ อย่างเช่น พระบรมราโชวาท เนื่องในโอกาสวันข้าราชการพลเรือนวันที่ 1 เมษายนปีพุทธศักราช 2533 ความว่า ในการปฏิบัติราชการนั้น ขอให้ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่อย่านึกถึงบำเหน็จรางวัลหรือผลประโยชน์ให้มาก ขอให้ถือว่าการทำหน้าที่ได้สมบูรณ์เป็นทั้งรางวัลและประโยชน์อย่างประเสริฐ จะทำให้บ้านเมืองไทยของเราอยู่เย็นเป็นสุขและมั่นคง นี่แหละครับ พอนึกถึง พระบรมราโชวาทนี้แล้วเนี่ย ผมก็นึกถึงการรวบรวมรายชื่อของสวเพื่อขอเปิดอภิปรายรัฐบาล มีนายเสรีสุวรรณภานนท์ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาเนี่ยเป็นแกนนำอยู่ ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับและเป็นอีกความหวังหนึ่งของประชาชนคนไทยเราซึ่งเวลานี้เนี่ยเลี้ยวไปทางไหนก็เกิดความรู้สึกวังเวงใจยังไงพิกลนะครับด้วยเหตุที่ไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใครนะครับ ที่บอกว่าไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครได้เนี่ยก็เพราะว่ามันมีหลายเรื่องที่รัฐบาลกำลังใช้อำนาจที่มีอยู่อย่างเหลือล้นกระทำไปโดยไม่ยึดหลักกฎหมาย แล้วก็ไม่ฟังเสียงท้วงติงของสังคมเอาอย่างน้อยๆเนี่ยสองเรื่องละครับที่เห็นกันอยู่ณปัจจุบันนี้คือเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ตกับเรื่องของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย รัฐบาลโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกับพรรคเพื่อไทย ดันทุลังเหลือเกินนะครับที่จะต้องทำให้ได้เนื่องจากไม่ฟังเสียงท้วงติงจากผู้ที่หวังดีต่อชาติบ้านเมือง ทั้งจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ทั้งจากผู้เชี่ยวชาญและก็จากคณาจารย์ทางด้านเศรษฐศาสตร์ตลอดจนประชาชนทั่วไปในสังคมที่เห็นว่าเป็นนโยบายที่ได้ไม่คุ้มเสียแล้วยังจะพยายามปลุกระดมมวลชนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยขึ้นมาเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยเดินหน้าโครงการนี้ต่อไป ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยนะครับใครๆก็รู้ครับว่ารัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเนี่ยใช้อำนาจร่วมมือกับข้าราชการประจำเอื้อประโยชน์ช่วยนักโทษรายนี้ไม่ต้องติดคุกในเรือนจำเหมือนกับนักโทษทั่วไปนะครับ เรียกว่ากลายเป็นนักโทษเทวดาที่มีอภิสิทธิ์เหนือนักโทษคนอื่นๆนั่นแหละครับ การใช้อำนาจของรัฐบาลเนี่ย แม้กระทั่ง ระหว่างที่สวกำลังรวบรวมรายชื่อเพื่อขอเปิดอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติ ยังจะอุตส่าห์มีข่าวว่าพยายามจะแทรกแซงให้สวที่ร่วมลงชื่อไปแล้วเนี่ยถอนชื่อออกมา ก็อย่างที่นายเสรีสุวรรณภานนท์เนี่ยออกมาเปิดเผยเรื่องนี้นะครับ เสรีบอกว่าอย่างนี้ครับขณะนี้เนี่ยมีขบวนการล็อบบี้ซึ่งมีสมาชิกหลายคนไม่ร่วมลงชื่อ บางคนก็บอกว่ามีคนมาขอไม่ให้ลงชื่ออ้างว่าเป็นพวกเดียวกัน ซึ่งผมก็ต้องพยายามอธิบายไปนะครับว่าเป็นหน้าที่ของสวจึงถือเป็นความยากลำบากระดับหนึ่งถ้าหากไม่มีใครมาล็อบบี้ปล่อยไปตามธรรมชาติเนี่ยก็คงจะครบไปตั้งนานแล้วนะครับ นี่เป็นซุ้มเสียงของเสรีสุวรรณภานนท์คุณรุ่งเรืองบอกว่าอันที่จริงเนี่ยนะครับ การทำหน้าที่ของสวในครั้งนี้เนี่ยเขาไม่ได้ทำเพื่อพวกพ้องหรือว่าเพื่อต้องการจะล้มรัฐบาลนะครับ แต่เป็นเรื่องของการทำหน้าที่เพื่อประโยชน์ของบ้านเมืองเป็นสำคัญ จะเห็นได้จากหัวข้อที่จะมีการเปิดอภิปรายทั้งหมด 7 ประเด็นโดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจและปัญหาปากท้องของประชาชนเช่นการสร้างงานสร้างอาชีพและรายได้ที่ยั่งยืนให้กับประชาชนรวมถึงปัญหาดิจิทัลวอลเล็ตด้วย อีกประเด็นหนึ่งครับ คือปัญหาด้านการ ยุติธรรมและการบังคับใช้กฎหมาย ที่เกี่ยวเนื่องกับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรซึ่งทางสวเนี่ยขอที่จะเปิดอภิปรายรัฐบาล เนื่องจากเห็นว่ากระบวนการยุติธรรมมันมี2มาตรฐานนะครับในการปฏิบัติตัวต่อผู้ต้องขังตามคำพิพากษา เพราะฉะนั้นเนี่ย การยื่นขอเปิดอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติของสวในครั้งนี้ โดยหลักการเนี่ยก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับคือเพื่อให้คณะรัฐมนตรีหรือรัฐบาลออกมาแถลงข้อเท็จจริงหรือไม่ก็ชี้แจงปัญหาสำคัญเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน ไม่จำเป็นหรอกครับว่าจะต้องรอให้รัฐบาลเนี่ยบริหารไปก่อนจนกระทั่งเกิดข้อผิดพลาดแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติแล้วถึงจะขอเปิดอภิปรายกันไม่จำเป็นครับ อย่างที่กล่าวเอาไว้ในตอนต้นนั่นแหละครับว่าเวลานี้เนี่ย เหลียวหน้าไปทางไหนก็รู้สึกวังเวงใจ ด้วยเหตุที่ประชาชนเนี่ยไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใครดี ฝ่ายค้านในสภาก็พึ่งพาไม่ได้เพราะไม่ได้ทำหน้าที่อย่างแท้จริงเหมือนกับรอเวลาที่จะเข้าไปร่วมเป็นรัฐบาลผสมกับพรรคเพื่อไทย เพราะว่าเรื่องสำคัญอย่างปัญหาดิจิตอลวอลเล็ตและปัญหาเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมที่มี2มาตรฐาน ในกรณีของทักษิณชินวัตรเนี่ยฝ่ายค้านอย่างพรรคก้าวไกลไม่เคยแสดงจุดยืนที่ชัดเจนให้เห็นเลยนะครับ เวลานี้ก็เห็นจะมีแต่สวเท่านั้นแหละครับที่พอจะเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนได้บ้าง ส่วนที่มีสวบางคนออกมาแสดงความเห็นว่าเหตุผลที่สวบางส่วนไม่ร่วมลงชื่อ ในการขอเปิดอภิปรายครั้งนี้เนี่ยเพราะรัฐบาลเพิ่งทำงานได้เพียง 3-4 เดือนเท่านั้นงบประมาณก็ยังไม่ได้ใช้เลยควรจะเปิดโอกาสให้รัฐบาลได้แสดงฝีมือการบริหารราชการแผ่นดินไปก่อนดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไปเร่งเครื่องตรวจสอบฟังดูแล้วเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลเลยนะครับเพราะถ้าหากว่าปล่อยไปประเทศชาติอาจจะเสียหายก็ได้นะครับ บทเรียนเนี่ย ก็มีให้เห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดังนั้นจึงเป็นเรื่องถูกต้องแล้วล่ะครับที่สวชุดนี้เนี่ยจะออกมาทำหน้าที่เพื่อประโยชน์ของบ้านเมืองนะครับ